ตัวนี้คือสวิตช์ขาเหยียบนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เสนอเครื่องซีลพลาสติกนะครับ ซีลถุงพลาสติก หน้ากว้างนะครับประมาณ 30 เซนนะครับ ใช้ลวดความกว้าง 3 มิลนะครับ ยาว 30 เซนติเมตรนะครับ โอเค ตัวนี้คือสวิตช์ขาเหยียบนะครับ ตัวนี้คือเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ Panasonic นะครับ นี่คือวงจรควบคุมนะครับ ตัวเลข 22 คือหน่วยเป็นมิลลิวินาทีนะครับ ใช้ power supply นะครับ 12 โวลต์ 30 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ power 12 โวลต์ 30 แอมป์ เป็นตัวกระตุ้นเส้นลวดนะครับ ให้ลวดมีความร้อนชั่วขณะ โอเคไปเทสกันเลย นี่คือถุงร้อนใส่น้ำนะครับ เทสกันเลย เสร็จแล้วนะครับ ดูนะครับน้ำไม่รั่วเลยครับ น้ำไม่รั่วเลยนะครับ 22 มิลลิวินาที ชอบกด Subscribe ใช่กดแชร์ ถ้าแค่กดกระดิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ ใช้กับถุงร้อนหน้ากว้าง 30 เซนติเมตรนะครับ 30 cm โอเคดึงเลย ออกมาสวยนะครับ การทำงานของเครื่องนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ขาเหยียบแล้ว เวลาจะนับถอยหลังนะครับ เป็นหน่วยเป็นมิลลิวินาทีนะครับ ดูสังเกตให้ดีนะครับ แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ยกขึ้น
เป็นอันว่าจบเรื่องแค่นี้ ไม่ต้องสาธยายเพิ่มอีกแล้ว